ของเขาแล้ว ของเขาแล้วเออของเขาแล้วปะ มาแล้ว <laughs> มาทันเวลาพอดี <laughs> มาเลยเฝ้ามาเลย รีบมานะตอนนี้ของลงแล้ว ร้านใหญ่ร้านใหญ่ อ่าเลือกเอาเลยป๋าบอกว่าตะกร้ามีไว้ใส่พระ <laughs> เออเลือกได้เลือกใส่ตะกร้ากันไปป๋าบอกโอเค
เป๋าสามหมื่นนะครับ
เออแต่ห้ามหาย <laughs> เออโหครับสวยๆเลยเดี๋ยวหาทางผมก่อน ได้โอกาสละได้โอกาสละเอ้ย โอ้โหเหรียญนี่เต็มเลย นี่สดๆใหม่ๆเลยครับออกจากลังนะครับ เหมาบ้านมาใหม่ๆเลยครับตอนนี้ ใหม่สดเลยเนี่ยนี่นี่นี่ มาแล้วป๋าจะเทแล้ว โอ้โหนี่ครับไทยนะครับเห็นจ่าๆไปเลยครับโอ้โหครับ แล้วแต่องค์เนาะป๋าเนาะ อ่าแล้วแต่องค์นะครับแบบนี้นะไม่ใช่เขี่ยกองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาทางก่อนพี่น้อง ลายครับ พี่สนยันพี่สน <laughs> เป้าดิไป
นี่ครับ
<laughs> พี่สนมาเคลียร์ก่อนเออ เอาว่าขอวัดสายตาก่อนนะ
เลือกเลือกมาก่อน
เออเรียกว่าก่อนขอวัดสายตาก่อนอือนี่ผ่านไหมเอ่ย ฮะผ่านไม่ผ่านไม่รู้ละนะ อ่าผ่านไม่ผ่านไม่รู้แล้วตะกร้าอยู่ไหนวะตรงนี้ อ่ะขอตะกร้าสักใบดิเผื่อมีมุม มาขอตะกร้าสักใบดินี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกรอบนึง อ่ะได้แค่คัด คัดคัดไปคัดคัดไป
สองพันห้า
มีมุม อืมอืม อือหือ ฝั่งนี้เพียบเลยพี่น้อง คัดมาคัดมาอืม ฝั่งนู้นก็กำลังเลือกแล้วเลือกฝั่งนี้ก่อน ได้ไม่ได้นะ ผมจะไม่ถ่ายแล้วนะตอนนี้เพราะว่าผมจะเลือกพระแล้ว มือขวาไม่ถนัดมือขวาถ่ายมือซ้ายหาผ้าเนี่ยไม่ถนัดเหมือนกัน ลูกพี่เต็มเลย
ปิดไลฟ์ได้แล้วปิดไลฟ์ได้แล้ว
ครับปะ <laughs> เดี๋ยวเรากิน อยู่ใกล้พี่สนอุ่นใจแล้ว โอ้ย องค์สององค์แล้วปะ มันยังเลยเนี่ยสมเด็จปะเนี่ยอืม โอ้โหพระสมเด็จครับ ของนุเทมาอีกแล้วโอ้ยของไรครับมันนี่มาถึงจังหวะพอดีเลย
เยอะจริง
มากับเมื่อกี้ฝนตกลงมาผมก็เลยไม่ลงของ อยู่ๆนี่ฝนตกผมไม่ลงของเลย
เขาดูเอาละเอาดูก็ไม่ทันแล้ว
อืม เดี๋ยวหาของกัน เดี๋ยวดูอีกรอบนึงก่อนขึ้นหลายแต่ผ่ากันได้ อ่ะอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้พ่อพัดเหรอเต็มเลย เจริญพรล่าง พ่อพัดหรือใคร ลายมันพระ เจริญพรกลาง อืมได้หลายเติบแล้วตอนนี้ <laughs> ฝนตกพอดีโอ้ยมาหอด หาขัดกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันหายังไงที่หาของก็ได้ แล้วสิโหลดจะหานาทีนะครับ อันนี้มันพูดอะไรเนี่ย ของปูอย่าง หาก่อนหาก่อน โอ้ย สแกนละเอียดคันชุดนี้ในลงเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับสแกนคักว่าเรดาร์ <laughs> ถ้าชุดนี้ในลงไม่ต้องห่วงครับสแกนละเอียดยิบ
จัดไปถึงเลยดูเลยนะ
นะ ถ้าชุดนี้ได้ลงไม่ต้องห่วงครับสแกนละเอียดยิบ เออมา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  สแกนคักแท้นะ เดี๋ยวหาทางมันสมเด็จอยู่ทางไหนโอ้นี่ป๋าเรียบร้อยเลยครับ มีเยอะหลายสายครับตอนนี้ป๋ากำลังเลือกมุมอยู่ครับ ใครมีมุมสายไหนก็เอาไปครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปแล้วนะผมจะมาคัดเน้นๆแล้วนะ หาจังหวะก่อนนะอันนี้อะไรเอ่ย โอ้โหนี่พระพระอันนี้นี่เป็นอะไรไม่ทราบเดี๋ยว โอ้มีเยอะเลยนะเนี่ยตกใจหมดเลย อืมเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูนะ อืมนะครับมีนับมีน็อกเปล่า มีนับมีน็อกเปล่า ตาดูหูฟัง อืมเป็น อันนี้ไม่ทราบเลยนะเนี่ย อืมโอ้ ถ้าชุดนี้ในลงไม่ต้องห่วงครับละเอียดยิบ ไม่ต้องขอหมายค้นค้นได้ทันทีที่มีตังค์
ไก่อายอะเขี่ยไก่อายอะ
เออ <laughs> ป๋า เอาว่าชุดนี้ลงแล้วชุดอื่นไม่ต้องลงแล้ว <laughs> ครบเลยอ่ะโอเค อ่ะโอเคท่านผู้ชมดูฝั่งนู้นพี่ๆเขาได้เยอะแล้วอ่ะ ได้เยอะแล้วโอเคนะครับดูบรรยากาศแค่นี้พอนะนะโอเคเดี๋ยวนี้ผมสแกนอีกรอบนึงก่อนผมจะหาค้นของก่อนสวัสดีครับ